รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ไทยซุงซูจ้า เตรียมเก็บของกลับบ้านเฮา วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ภายหลังกองสลากประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า โดยรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข เก้าสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดสามหนึ่ง และ เจ็ดแปดหก และรางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่หมายเลข ห้าสองเก้า และ หนึ่งหนึ่งเก้า ซึ่งล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่หนึ่ง โดย เฟซบุ๊ก ชื่อพี่ออน ได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมกับระบุข้อความว่า รางวัลที่หนึ่ง อยู่ที่ไทยซุงซูเดอร์ ยินดีกับน้องปุกกี้จ้า ซึ่งทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ